ตาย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 
รอนะผมนอนแป๊บนึง
เปิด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  เอาเราเข้า
เหนื่อย
ไอ้เชี่ยบ้านโดนเลด สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ผม เอ ที นะครับ หลังจากที่ raid บ้านไม่แตกในคลิปที่แล้วนะครับ วันต่อมาทีมผมก็อยาก raid อีกรอบ เลยทำการไปซื้อของจัดของเพื่อไป raid บ้านอีกครั้งนะครับ การ raid บ้านครั้งนี้จะเข้าได้ไหมเนี่ย ฝากท่านผู้ชมติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วนะเขานอนรอกันหมดแล้ว
พอแล้ว ไป
เอาไปไปไป ผมถือกระเป๋าไข่ไป
จะหนาวตายแล้ว
อ่าอ่าคุณคุณฟุกเอากระเป๋าไข่ไปอันนึงได้ไหม
อยู่ไหน
ถือไว้เดี๋ยวผมจะวิ่งออกมาหา
เออคุณภูมิเล่นแนวหลัง
อืม
ถ้าผมตายผมก็น่าจะอยู่ข้างนอก
ไม่ต้องห่วง
เพราะว่าเล่นคาบินเล่นแนวหลังใช่ไหม
ปีนี้ ก็ทัน
เล่นแนวของ คุณอาเมื่อวานอะ
ไม่น่าไม่น่าถึงไม่น่าถึงคิดอยู่
อืมเขาเล่นใกล้อยู่
อ๋อโอเคงั้นงั้นวางงั้นวางกระเป๋าไว้แถวๆไหนก็ได้
ไม่ไกลไม่ไกล
วางไว้เลย บ้านอยู่ไหนวะ
เครื่องบินไม่หาย
หน้าผมเนี่ยหน้าผมเนี่ย
ไหนวะเอ้าทางนู้นเหรอชิบหาย
เครื่องบินไม่หาย
ไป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  บ้านเข้าได้ทางเดียวใช่ไหม เหมือนเมื่อวานอะ
ใช่
ได้ทางเดียว
สองสองทาง
หึทางไหนอีก
แต่แต่หลังแต่หลังบ้านเป็นประตูเล็ก
อ้าวอ้าวหลังบ้านมีด้วยเหรอ
อ๋อ
มีครับมีเอ้ยใช่ปะไม่มีเหรอ
มีเหรอ
ไม่มีเมื่อวานผมมาผมยังเจอเลย
ไม่มีมันมีประตูเล็กแต่เป็นชั้นในต้องก่อนชั้นหนึ่ง
อันนั้นมันชั้นในอ่ะ
เฮ้ยผมเห็นอะไรทะลุประตูไม่รู้ว่ะ
ชั้นในมันมีปีก
อ๋อเราจะเข้าใกล้แล้วเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องอื่น
อืม มาแล้วนะ
นิวเห็นแต่รูปประตูไหน
พร้อมไหมพร้อมไหม ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นยาก
ถ้าผมวางไว้พุ่มข้างหน้ามันจะแตกปะมันจะปาระเบิดใส่ปะ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ไม่วางข้างหอฝ
อันั่บิด
งขวาฝั่งซ้ายอะได้อยู่
พี่ลองวางไว้นี่ก็ดี
อันบิดครบผมเลยสามคนเลย ให้ให้คุณฟุกเอาเนี้ยเอา
เดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ยเหมือนเหมือนเหมือน
อย่าวิ่งเยอะนะ ถ้าจะวิ่งไปวิ่งไกลๆกันหน่อยจะได้ไม่แตก
เอาคุณฟุกวางกระเป๋าในพุ่มนั้นเลยครับ
โอเค
แจ็คแจ็คมาครบนี่
ถ้าเรายึดบ้านมันได้เราเอาบ้านนี้เลยปะ ขออยู่
ใจเย็น
ก็ได้นะก็ได้นะ
ไขนะไขนะ
ไปเลย
นี่
ได้ยินเสียงแล้วบอกพยายามเงียบอ่ะ
อ๋อ ไอ้ตู้บนคาบินใหญ่มันแตกแล้วเนี่ย
เชี่ย มืดตึบเลยกู เฮ้ย มีคนขึ้น มีคน มีคนทางฝั่งขวา
เฮ้ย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 
มัน
อะไร
มีคนมีคนยิงมามีคนยิงมามีคนยิงมา
ขึ้นใช่ไหม ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่ง
เดี๋ยวผมล่อให้ล่อเดี๋ยว
ยิงจากไหนดูทิศไหม
ไม่รู้ว่าไม่รู้ไม่รู้ยิงกระทบหินเดี๋ยวผมวิ่งล่อมันไปเรื่อยๆไปไปเลยสไน
ระวังระเบิดมือด้วย
มันอยู่ป้อมขวานะบิ๊
ผมหย่อน
ข้างผมเลยเนี่ย ข้างๆผมเลย
อ่ะหย่อนไปแล้ว ไม่ตาย
สองสองสองล็อกสองล็อก
ไม่หย่อนมุก
โอ้
อะไรอะไร
แม่งแฟดแม่งแฟด
เฮ้ยระเบิด ระเบิดจริงแล้วรอบเนี้ย
สามรอบ
มันปาระเบิดไม่เป็น
สามสามเอา
ไม่ไม่ใช่ละ
เฮ้ยเฮ้ยผมโดน
ข้างนอกเหรอข้างนอกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาด้าน
มันอยู่นอกมันอยู่นอก
มันมาด้านซ้ายมาด้านซ้าย
โอเคโอเค
ตายครับตายตายตาย
ตายไหมสวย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 เ
สวย
เฮ้ย
ดี๋ยวดึงปืนเพื่อนก่อน หรือหรือว่าโคเพื่อนไว้ มันเปิดได้ประตูแล้วนะอนุบิด
เดี๋ยวผมไปดึงปืนมาเนาะ
อ่าโอเค
ดึงเลยพี่มันมีบาเด็ต
เปิดได้ประตูแล้ว
เอาแจ็ค แจ็คก็เบื่อเอา
แป๊บแป๊บแป๊บอย่าระเบิดแป๊บ
เอา Barrett มาเล่นอ่ะ
อืมลืม <laughs> ลืมเอาปืน
มึงเอา Barrett มาโค้ยไม่ต้องค่อย
ผมก็ลืมดูไอ้เหี้ย
ไม่แตกเว้ย
ปืนกูทิ้งกูเพิ่งขายไป
อย่าระเบิดนั้น
เฮ้ย ผมผมหย่อนนี่เฮียหย่อนพลาดพลิกหลัง
ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่ง
เฮ้ยมีเอ็นเจ็ดป่ะใครมีเอ็นเจ็ดป่ะ
ผมไม่มีเลยลองไป search ศพมันนะผม search ไม่ได้มันไม่ขึ้นในตัวเลย
สองล็อกอนุบิดสองล็อก
ผมผมผมจะตายนิวผมจะตาย
โดนอะไรกัน
โดนสะเก็ดระเบิดตัวเองมันปีกแง่งมันสูงไม่เท่ากัน แจ็คมีอะไร ไว้ฉีดทำแผลไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีปืนไว้ในพุ่มนะ
ไม่ต้องโค้ดศพผม
เชี่ยไม่มีมีดเลยวะ ทิ้งเกาะไว้แล้วก็
ถุงมือหมดวะ เดี๋ยววิ่งแมว
เติมครับเติมเติมเติม
เหลือเหลือล็อกสุดท้าย ประตูสุดท้าย
เดี๋ยวกูจะตาย
แป๊บแป๊บวิ่ง
อุ้ยเก้าเปอร์เซ็นต์จะทันไหมเนี่ย อุ้ยไม่ทันแล้ว
โอ้กูเกิดอย่างไกลเลย
นิวนิวต้องดูแลตัวเองก่อนนะผมตายแน่ผมตายแผลเกินไป
เนี่ยผมรู้อยู่
ไม่นาน
อุ้ยโดนสไนในบ้าน
โดนยิงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ในบ้าน
อุ้ย โดนสไนเหมือนกัน
นิวจะเอาอะไรมาเอาตรงนี้เนี่ย
ป้อมเฮ้ยมัน
ตัวไหน อย่าระเบิดระวัง ระวังระวัง
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยวับ เอาอะไรบ้างนะ
ระเบิด
ระเบิดได้แค่สามลูกไม่มีเก็บ
อุ้ยวาบ โอเค
ถุงมือ
โอเค
พอไหมเอาอีกปะ
ไขควง
ไปควงเอาเกียร์
อันเดียว ไป
ไป
เหมือนมันจะหยอดรอหย่อนแล้ว แป๊บนึงนะขอหย่อนก่อน
นี่ระวังเราหน่อย
หน้ามืดหน้ามัวหน้า
ไม่แตกเว้ยไม่แตกไม่แตก
ระวังระวังพี่
พี่ห้อยพาดีน้องพี่ห้อยพาดี
เอ๊ะ มันปาตรงอะไรเนี่ยไอ้ร่องร่อง
มามารอฝั่งนี้หน่อยดิเพราะถ้ามันเปิดประตูมาหัวออกไข่ไม่ทันต้น
สองล็อก ล็อกเอ้ยเปิดได้แล้วน้อง อย่าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเล่นเล่นปิดเปิดกันมันก่อนอย่าเพิ่งเข้านะพี่เอาของไข่วางไว้ก่อน
ได้ได้รอรอรอ
รอรอถ้าปิดแล้วถ้าถ้าถ้ามันปิดแล้วค่อยเปิด พี่หย่อนระเบิดซ้ายขวาให้แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะพี่หย่อนระเบิดซ้ายขวาให้
ถึงแล้วดอง
โอเคโอเค
เปลี่ยนเปลี่ยนที่ล็อกได้ไหมเปลี่ยนที่ล็อกได้ไหม
ได้
มันสนใจข้างหน้าอยู่ตอน
ฮัลโหล ประตูฝั่งนี้เปิดแล้ว
โอ๊ย
ดูแล้วอยู่ไหน ตายตายอเล่ตายน้องน้องเข้า
โอเค
เข้าขวาก่อนเข้าขวาก่อนซ้ายตายแล้วเข้าขวาก่อน อ่าสวย
ไม่มีใคร ตาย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 ตัวนี้ตาย
สวยสวยสวยอย่ายิงพี่ยิงพี่ยิงพี่โอเคดึงดึงปืนออกไปเล่นดึงดึงปืนออกไปเล่นก่อนเดี๋ยวพี่ไปไปซ้ายให้
ได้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 
คุณฟุกไปช่วยข้างหน้าเลย
โอเคโอเค
โอเคได้
มาช่วยข้างหน้าเลยมาช่วยข้างหน้าเลยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮีย วัดที่ไหน พี่ดอก
สู้น้องสู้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 ด่วนเลย มามามาโยกโยกมาโยกมาคุณฟุกโยกมาฟุกโยกมา
ได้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 
เดี๋ยวผมฉีดแล้วผมพีชีพเลยนะผมน่าจะรอแผลหายไปได้แล้ว
ดูนะ
เดี๋ยวผมฉีดเข็มแล้วผมวิ่งเข้าเลย
โอเคโอเค
ไปไปพีชีพ
ไอ้เหี้ยตกไป
วิมีเข็มด้วยวะ
โอเคพร้อม
เดี๋ยวผมดึงปืนก่อน ดึงปืนออกไปเล่นข้างนอก
โอ้ยว้าว
นะครับ
มันมาสนใจผมแล้ว
สู้สู้ ผมจะไขประตูต่อนะฟุก
โอเคครับ
ประตูนี้นะประตูนี้ เชื่อถุงมือเยอะด้วย
ให้ผมคอยดูประตูหลังให้ไหม
อืม
เหลือดอกเดียว
พวกเหี้ยนี้เขาไม่พกยาอะไรเงี้ย
มีเข็มนะเอาปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โอ
ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งน้อง
เคโอเคโอเค
จะค้างว่ะ เกือบจะค้าง สองล็อกสองล็อก ว่ามีสองชั้นเหมือนเมื่อวานแน่เลย
เอ้ยอันนี้มันชั้นเดียวนะถ้ายังไม่ผิดอ่ะเออ เห็นช่างมันไม่เป็นไรพี่
สามล็อกสามล็อก เอ้าใส่ล็อกว่ะ
ข้างหลังเปิดได้ข้างหลังเปิดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันใส่ล็อก
มันหย่อน
มันใส่ล็อกใส่ล็อกน้อง
ผมเติมล็อกขวาผมไม่มีระเบิดพี่
เออ ไปดิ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 เฮียใส่ล็อกอีกแล้ว
เฮ้ยนิวนิวนิว
มันใส่ล็อกฮัลโหลมา
หลัง
เอาระเบิดใหญ่มันดิ
ผมไม่มีระเบิดพี่ระเบิดอยู่ไหน
เปิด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 ได้เอ้า เข้าซ้ายขวาเลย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 
แอร์ลาเล่อาราเล่ ข้างหลังตายนะ
ไม่มีไม่มี
นี่
ตายตายตายมันตาย
สวยสวยสวย สวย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 เชี่ยระเบิดใส่ล็อก
ข้างหลังตัวหย่อนระเบิดตายแล้วนะข้างหลังอะ
เฮ้ยจะบอกว่าประตูหลังมันปาระเบิดใส่ไม่ได้นะ
โอเคโอเค ระวังระวังระวังพี่พี่ดึงปืนออกไปทิ้งคน ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอ่าพี่พี่เข้าเอง
มันอยู่ตรงหลังรถมันอยู่หลังรถ
เข้าเองเข้าเอง บ้าบ้าแป๊บนึง
ปืนมันอยู่ไหนอะพี่
ตาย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 
โอเคโอเค
เอาเอาปืนไปเอาปืนมันเอาปืนมานี่เอาเอาปืนมันนี่
ไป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 กำลังไปกำลังไปเอาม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 าเร็วเร็ว
อ่านี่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 ตรงนี้น้องตรงนี้นี่
ยิงมายิงมาเร็วเร็ว
โอเคไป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 ลุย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 ต่อลุยต่อ
เหี้ยแม่งมาสามสิบเองเหรอวะ
ลุยต่อน้องลุยต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าวันอย่าวันเข้ามาอนุบิส ทุกคนอะเข้ามาอนุบิสเข้ามาเข้ามาถึงข้างในแล้วอนุบิส
อ้าวกูตาย
เอ้า
ไปได้ไงอ่ะ
ผมเข้ามาถึงข้างในแล้ว
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมตายได้ยังไงมันอะไร
มันยัด มันยัดแม็กอยู่มันยัดแม็กอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปใหม่เดี๋ยวเข้าไปใหม่ใจเย็นกำลังโดดไป เห็นบอกเขาเข้ามาเข้ามาไม่ได้เรียกชื่อผมผมก็นึกว่าคุยแค่นั้น
ผมเหนื่อยวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกำลังเกิดแล้ววิ่งเข้าไป
รอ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  พยายามฟังนะพยายามอยู่กระจายไว้แล้วก็
สิบสี่เมตรโอเคมันอยู่ในบ้านเหรอ
อย่าโดนระเบิด
มาจากแม็ก ดูประตูหลังให้อยู่พี่
โอเคโอเค มีมีกี่ประตูที่เข้าได้มีกี่ประตูที่เข้าได้
มีสองประตูนะ มีด้านหน้าสองเฮ้ยด้านหน้าหนึ่งกับตรงนี้
ตรงนี้หนึ่งใช่ไหมแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวหย่อนระเบิดตรงนี้ทีหนึ่ง
ใช่ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมันชักแม็ก
เอา ไม่แตกไม่แตกตรงนี้ไขได้
เดี๋ยวผมดักประตูนี้ไว้ประตูหน้า
ของใครหลังบ้านมันตกอ่ะแต่เหลือไม่เยอะอะจะให้ไปกู้ไหม
กูมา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 
ถ้าทำได้ก็ทำพี่
ได้สี่ดอกอ่ะประตูสองบาน
เฮ้ยเปิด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 เว้ยเว้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันขึ้นกระสอบทรายไอ้โอ้โห มีตัวขึ้นกระสอบทราย
เจ็บว่ะ
ตายตายมันตายมันตายมันตาย
สวยสวยสวย ของไข่พี่อยู่ในศพพี่
แจ็ครอดไหม
รอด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 
สวยสวย
โอเค
รีบไปเติมรีบไปเติมรีบไปเติม ไอ้เชี่ยบ้านโดนเลด
บ้านเราอะเหรอ
ปล่อยไปใช่
ใช่บ้านโดนเลด
ปล่อยมันเลยเหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรอยู่แล้วนี่
ปล่อยไปเถอะ
มาแล้ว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 
เหี้ยตรงนี้ไม่มีหรอวะ
มาแล้วมาแล้วศพพี่อยู่ไหม
ประมาณตัวเย็นตีสอง
ศพพี่อยู่ไหมเมื่อกี้
นี่นี่พี่ของอยู่นั่นของของพี่อยู่นั่น
อ่ะโอเคโอเคโอเครู้เรื่อง ปืนไหนมีลูกบ้าง ปืนไหนมีลูกบ้าง ปืนไหนมีลูกบ้างวะ โอเคมีมีมี ตายไหมตายไหมน้อง
ไม่ตายไม่ตาย
อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
มันมีเนี่ยดักเฝ้าอยู่คนหนึ่งพี่ปาระเบิดไปเลย คนหนึ่งแน่ๆได้
เนี่ยนะ หลังหลังประตูนี่ใช่ไหม
ใช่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 เนี่ยบนในหัวเราเนี่ยพี่มีตัวหนึ่ง
เอาหย่อนแล้ว ตายอะไรเลย
โอเคพี่
ไขต่อนะ
เอาอะไรบ้างถุงมือจะหยิบเข้าไปให้ทีเดียว
ถุงมือไขควงเอามาหมดเลย
ยาวอะ ยาวไปไหนวะ
ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งน้องเราครบ
ไอ้เหี้ยผมขอขี้ก่อนเอ้า
เอาแล้วผม warp ผม
ดูวิทย์มาแล้ว
ผมจะโดดเข้าบ้านผม warp โอ้โห ตรงตรงนี้โดดได้นะ
เฉย สองล็อกฮัลโหล มัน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 มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วฮัลโหลหน้าหน้าประตูหน้าประตูหย่อนเลย
อ่ะ หย่อนหย่อน หย่อนแล้วหย่อนแล้วตาย ตายตายอาราเล่
ประตูนี้เหมือนมีชั้นเดียว
ผมนอนแล้วนะผมนอนแป๊บนึง
เปิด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  เอาเราเข้า
เหนื่อย
เฮ้ย
เหนื่อยผมเหนื่อย
เข้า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แตกแตกแตกล็อกเคบีมารีมูฟหน่อย
สวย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  ไปดิไปดิไปดิเข้าไปดิ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไปดิ
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เฮ้ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ยมีอะไรตัวมีอะไรตัว
ตัวตัวตาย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 ตัวตาย
สวยสวยรีมูฟแล้วรีมูฟล็อกแล้ว
เสียมืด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 แป๊บนึงมืดมืดแป๊บนึงทุบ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 
เลือดผมเหลือสองแต่ผมฆ่าตัวตายกันนะ
ใจเย็นใจเย็น
หนาวตาย เลือดเหลือสอง
อ๋อตายตายโอเคโอเค
เฮ้ยผมเองผมเองถอยถอยถอยผมเองผม
โอเคโอเคไปไปไปเข้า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 เอาขึ้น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 เฮียมืดมืดอยู่แป๊บ
พี่ขึ้นชั้นบนหน่อยขึ้นชั้นบนหน่อย
เอาถอยดิ
นึง
มันมืดมากมันมืดมากแป๊บ
ถอย
เออมันมืดมันมืดมันมืดจะแป๊บนึง
นึง ไปตาย
ใครระเบิดหัวไม่รู้
มืดอยู่ เพื่อนเรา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 ระเบิด
ผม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  เดี๋ยวดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนมีเตียงใหญ่อะเอาใครมีบาเลตหยิบมาหน่อย
เฮียมันอยู่แล้ว
เปลี่ยนแม็กแป๊บนึงเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กแป๊บนึง ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ผมเลี้ยไปจุดเกิดให้เดี๋ยวผมเลี้ยไปจุดเกิดให้
อ่าแจ็คแจ็คแจ็คฟังพี่ ขึ้นขึ้นมา ขึ้นมาทางที่พี่ขึ้น
แป๊บ
ขึ้นมาอยู่ข้างบนบ้านมัน
เอ็ด ผมไปเอาบาเลตก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะเดี๋ยวผมเลี้ยจุดเกิดชั้นสองให้
โอเคโอเค ตรงนี้ฟังนะ เราเล่นตรงนี้คาบินเสร็จปุ๊บ ไข่ธงแล้วก็อยู่ยาว
เอ้าทำไมบาเลต
แล้วก็ยึดธงเลย
อืม
บาเลตไม่เหลือศูนย์เจ็ดอ่ะ
เฮ้ยมีตัวเงียบก่อนเงียบก่อน
ตรงไหนตรงตรงตรงไหน
ตายพร้อมไอ
สวย ตรงนี้เราเรา
พี่พี่เอาบาเลตไปทิ้งที่ไหนอ่ะ
มาเล่นอยู่ข้างหน้าหน้าบ้านเลย
มันศูนย์เปอร์เซ็นต์ป่ะพี่
เออเอามายิงได้ยิงได้ยิงได้
ยิงได้ยิงได้ยิงได้แค่สองนัดเอง
เอ๊ะ มันเหลือไม่กี่นัดเองนะเนี่ย
เอาไหนเอาไหนผมน่าจะเห็นห้องธงนะตรงห้องนี้น่าจะห้องธงว่ะ เฮ้ยมีใคร
บอกด้วยใคร
ใครยิงเนี่ยใครยิงเนี่ยใครยิงเนี่ย
มันยิงมันยิงไม่ใช่เรา
ไม่ใช่ผมไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
เอ้าเชี่ย
ไม่ไม่ยิงไม่โดนผมมัน
ผมหลุดผมหลุด
สู้ เตียงซ้อนเตียงสอง
พี่เอาไปยิงก่อนพี่เอาไปยิงมือที่หายแป๊บนึงมืดจัด
เชี่ยมาแล้ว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  เดี๋ยวเดี๋ยวขายห้องเล็กให้นะฟังนะ ผมจะขายห้องเล็กนะ
โอเคพี่
ลูกหมดน้องมึงให้กูยิงอะไรวะเนี่ย
เอาหมดแล้วเหรอเฮีย
เชี่ยมืดเลยวะ
นี่ เอ เค กูก็หาย
มันมืดมากแป๊บนึงพี่
กำลังไปเติมเอาระเบิดปลามันจะแตกปะ
ไปหยิบปืนมาไปหยิบปืนมาเผื่อด้วยเอา เอ เค เข้ามาให้ก็บอก
เอ เค ข้างหน้าเต็มแล้วเดี๋ยวผมหยิบ
อ่ะหยิบเข้ามาหยิบเข้ามา
โอเค
Barrett อะเอา Barrett ในกล่องมาด้วยก็ได้
ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งฟังฟังล็อกหนึ่งเราครบ
โอเคพี่
เดี๋ยว Barrett ให้กระบอก
ครบครบดีๆครบดี
เอเค บอก
ใช่แต่แต่เตียงมีอยู่
ๆโอ๊ย
สี่
เฮ้ย
หืม
ห้าเตียง
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ผมขาดแค่บ๊อบบี้ตอนเนี้ย
ถ้าถ้าตายอีกถ้าตายอีกนี่จบเลยนะ เพราะมันไม่ทันแล้วจริง
ตายจ็อบเจบี
ๆผมไขนะ
ใกล้ๆวะเกิดใกล้ๆไอ้
มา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 ไขห้องทงก่อน
เข้าไปได้ไงก็บอกข้างนอกล็อก
อ๋อเข้าไม่ได้ใช่ไหมโอเคได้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  โดดเข้ามาหน่อย
โอเคไอ้เหี้ยใกล้ๆละซ้าย
กลางบ้านเข้ากลางบ้านเข้ากลางบ้านอย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไป
สองล็อก
หลุดไปแล้ว
ลัคนาพี่ล็อก
เฮ้ย สวัสดีพี่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอยู่ตรงผมอยู่ตรงผม
โดนยิงเหรอ
ตรงไหนตรงไหนตรง
มันอยู่ตรงผม ข้างนอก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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนึง ไปเถอะตายดิเอ้าไม่ตายได้ไงวะ เออตาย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 
โอเคพี่ เออจะบอกว่าศพผมมีอันนี้นะมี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 
มันวิทย์หยอดของใครไหมมีเข็มให้ผมไหม
มีมีมีเข็มมีเข็มมีเข็ม
เอาเข็มมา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 ด่วนๆเลย
อ่าอ่าอ่า
เปิดได้ละเปิดได้ละเปิดได้ละ
เอาไอ้เหี้ยมันจะปิดตอนไอ้นี่พอดี
เอาเข็มมาเอาเข็มมาเอาเข็มมาเข็มมา
เอาเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ไหนวะ
ที่พื้นไง
ถุงมือมีแค่อันเดียว วิ่งกลับไปเอาให้ผมหน่อย
มีมีมีให้
อ่าโอเคได้ได้
เข้าไปมีให้มีให้เอา
แค่ขอฉีดอินเจ็ตแป๊บ กี่นาทีวะเนี่ยเดี๋ยวสี่นาทีสุดท้ายวะ
ทันปะวะ ล็อกหน้าไปเลยเข้าในสองคนพอ
เฮ้ยผมเก็บถุงมือไม่ได้นะบิ๊ด
ล็อกหน้าไว้ อ่าได้ได้วิ่งนำไปก่อนเลยไปห้องไขก่อนเลย
ล็อกล็อกปิกไม่มี
ไม่มีเหมือนกันมีแต่ไขควง
ไอ้ไอ้แจ็คแจ็ค วิ่งไปล็อกปิกทองหน่อยได้ไหม
ว่า
ด่วนเลย
โหไอ้เหี้ยถึงวะเนี่ยแป๊บนึงนะ
เร็วเร็วเร็วไปเลยต้องไป
ไม่ต้องวิ่งก็ได้เดี๋ยวบอกไปให้เดี๋ยวบอกไปให้ผมอยู่เกาะ
อ่าโอเคโอเคโอเคสวยสวย
โอเคพี่
ไม่รู้ไม่รู้ทันหรือเปล่านะ
ดูเวลาด้วยดูเวลาด้วย
สามนาทีสามนาที
โอ้ยของไม่โหลดเอ้ย
ดวงบ้านนี้โคตรดี เวลาเร่งรัดจัดจัด
นี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งไม่ต้องแม่งเร่งไม่ได้ยังไม่ได้ เดี๋ยวเร่งให้ยิ่งเสียไว้
ดอกหนึ่ง
อ่ะมันมีล็อกเดียวนี่ผมหลุดไปสองแล้ว
โอ้เชี่ย เหลืออีกว่า
อีกชั้นหนึ่งเข้าถึงแล้วสามดอกเรียบร้อย
สามดอกโอ้ชิว
ชอบว่ะ
เออ
วิ่งไปเป่าที
สามดอกก็ชิว
ชิวชิวสองนาที
ผมหยิบล็อกกลางมาเอแอดวันกลางได้
เชี่ย
เอามันเลย
ห้านะ
เอาอะไรมาได้เอามาเลยพี่
หยิบไปได้เท่านั้นแหละ ไม่ไหวแล้ว
เร็ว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 
วิโดนว่ะตายว่ะ
อะไร
ผมตายไปเนี่ยเชี่ยผมตาย
ไปรออะไร
เฮ้ยเอ้ยแล้วมัน
เอานิ้วหน่อยเอานิ้วไปแบกหน่อยเอาเป่าเขียวไปแบกหน่อย
อันวิทออกมาเลยห้าทุ่มแล้ว เราเล่นตามกฎอะ
ระวังถอยออกไป
ดันดันดันออกดันออกดันออกห้าทุ่มแล้วเราออกแล้ว ดันออกมาดันออกมา เนี่ยมันรีจริงได้เห็นไหม
อ่าเรียบร้อย เย
ยิงคืนได้ใช่ไหม
้
อืม
เฮียวิ่งไม่ได้
สวย
แต่กูเนี่ยตายหน้าบ้านชัวร์ๆแล้ว
แข็งอะไรกันเนี่ย ด่วนเลยวิ่งเข้ามา ไปวิ่งออกมาเอาปืนออกมาเอาเอาปืนออกมาให้ผมด้วย
ไอ้ตัวค้างถืออะไรไม่ได้เลย
หน้าบ้านมีคนวะพี่
ไม่มีไม่มี
มันมีตัวยิงกับผมอยู่อ่ะ
อ่าแป๊บนึงเมื่อกี้ผมยิงเอ้ยมีคนวิ่งเข้าเข้าบ้านคนนึงวิ่งยิงออกมาดิยิงออกมายิงออกมายิงออกมา
หายละ หายละมายิงกู
ยิงออกมายิงออกมายิงออกมามีคนวิ่งเข้าไปในบ้านคนนึง เดี๋ยวผมคุยมันก็ได้ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ขอออกดีๆได้ไหมครับ
ชีวิตโคตรรันทดเลย
เขาว่าไง
เขาก็อยู่
อ๋อดีๆได้ไหม
อ่าโอเค
เขา เขาโอเคพี่เขาโอเค
ผม ผมผมขอเอาเพื่อนผมออกก่อน
เอาโอเคยี่อะไรล็อกกูออกไม่ได้เนี่ย
เอาเพื่อนผมออกหน่อย
เปิดเปิดเปิดให้เพื่อนผมบอกหน่อย
เออโอเค
<laughs> ตัวเต็มในกู
เอาครับ
ไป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 
ไปแล้วจ้ะ เฮ้ยแล้วเป่าเขียวไปไหนอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่กับผมอยู่กับผม
โอเคแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไปไป
รอรอช่วยผมก่อนรอช่วยผมก่อน
ไปเถอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะเพิ่งไป
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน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 ผมยังอยู่ในบ้านนะ
ครับ
รอแป๊บรอแป๊บ
คนสุดท้ายก็คนสุดท้าย
รอด้วยทุกคนอย่าเพิ่งไป
คนสุดท้าย
โอเค
ไอ้เหี้ยแล้วตัวกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
รอแป๊บรอแป๊บ
เอ้ยขอออกจากบ้านวิ่งเป่าตุงเลยดูดิ
ขอโทษครับขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษครับขอโทษด้วยนะ
เออโอเคเหี้ยวิ่งเสาตึงออกมาเลยฟ้ามาออกมา
เอาธรรมดาล็อกล็อก protection เต็มเป่าว่าผมโกยมา
วิ่งเป่าตุงเลยดิ
ขอขอเสื้ออันนึงแล้วกันไป อุ้ยเอาเชี่ยเชี่ยไปฆ่าผมเนี่ย
เฮ้ยเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครยิงอ่ะใครแทงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮัลโหล
ใครแทง ใครแทงใครแทงใจเย็นใจเย็นใจเย็นกันเลยเหรอแทงกันเลยเหรอ
ใจเย็นทุกคน
เออ อย่าแทงอย่าอย่าแทงผมอย่าแทงผม
แยกย้ายครับแยกย้ายครับ
นี่ผมเกือบตายอ่ะเขาแทงผมอ่ะ
รีบวิ่งพอออกจากเขตบ้านเขายิงได้เขายิงได้ถ้าออกเขตบ้านแล้ว
ไม่
ไปดิ
รีบยิง
ไม่คุยกันดีๆคุยกันดี
เหี้ยรอเหี้ยอะไร
ตัวใครตัว
ไม่ไม่ผมไม่ไว้ใจ
ไปดิ
ๆไปดีกว่า เชี่ย
มันก็พี่ตัว
เนี่ยใคร
ไปแล้วจ้า
เชี่ยแล้วไปไหนอะบ้านแตกไปแล้วอะ
เออพี่กระโดดไปดูบ้านเราดิ
เดี๋ยวไปอยู่ตาม
สักคนนึงอ่ะ
เฮ้ยมันอาจจะเหลืออยู่ก็ได้นะ
ไอ
เออ
จะไม่ยึด
เฟรมพอยต์น้อยๆอ่ะพี่ไปดิ
เอ้า ผมเก้าสิบเองมาเดี๋ยวผมไป
เฮ้ยเดี๋ยวผมโดดเดี๋ยวไม่ไม่ไม่นี่เก็บไปไหมเดี๋ยวผมโดดเฟรมเยอะ
ไป เร็วจังอะ
ไป
ไปแล้ว
ไม่พูดไม่จา
ไม่
ว่างั้น
เฮ้ย บ้านบ้านเรายังมีคนอยู่อยู่เลยอ่ะ มันยิงผมด้วยวะ
มันระเบิดมันตีโฟเข้าไปเหรอ
เออซีโฟ หมดบ้านเลย
นี่แขนแขนดึงกับแขนแล้วปล่อยวัดปล่อยวัด
หมดเลยอ่ะมันล้างบ้านเลยอ่ะ
เออ เหรียญบ้านเปล่ามันถูกใจก็ปล่อยวัด
เออ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่มีเหี้ยหรอก
ผมเอาของ
นี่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 
ผมเอาของออกมาหมดแล้ว
มันยิงทิ้งดูดูไลฟ์ผมดูไลฟ์ผมมันยิงทิ้งหมดบ้านเลยแต่มันโดนซี
ไหนไหน
เอ
โฟเข้า
อ แก
ดูดิดูดิ
นิวลองไปเช็คชื่อที่บ้านไหนนิวเช็คชื่อได้ปะ
แล้วแล้วผมมาอยู่ทำไมตรงนี้วะเนี่ย
พี่ไปไปอยู่ทำไมเนี่ย
เช็คชื่อได้ปะ
เออ
เฮ้ยมีอย่างเดียวผมจะเอา
ไม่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 เช็คไม่เช็คไม่เช็ค
เฮ้ยพี่ไปโดนยิงให้มันตายดิผมอยากรู้ว่ามันชื่อใคร
ช่วยกันทอยลังออกมาก่อนเลย
เนี่ยมันยิงอะไรเอามันยิงกล่องทิ้งหมดด้วยคงแค้นนะไม่รู้
ไม่ไม่
ไว้สอง
ไม่รู้แค้นอะไรมา
ไอ
เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลสองคนครับช่วยผมทอยลังออกมาก่อน
เอ็กสองแน่เลย
มันแค้นอะไรมาวะเนี่ย
เดี๋ยวมันวิ่งมาไถ่แล้วจะเสียหมด
เฮ้ยมันมันทอยของไปด้วยนะ ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่มีอะไรหรอกปล่อยมันเถอะ
มันไม่ได้ยินมั้งมุมเนี้ยใช่ปะ
ไม่ไม่นิวลองพิมพ์พิมพ์เป็นธรรมดาแชทสีขาวอ่ะ
เออ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยดูดูแคสแคสเลยนะ
มัน เออมันระเบิดบ้านเราเลยไหม
เออแคสเลยแคส
มี Barrett แล้วก็บอกกันน่าจะตายหมดเลยเมื่อกี้
เออว่ะ
เราไปหาอยู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็ได้ ล็อกเราก็มีอยู่
มันห้ามล็อกไม่เหรอกดสร้างบ้าน
เออเอา
ล็อกได้ล็อกได้แต่ห้ามไต่ห้ามตั้งธง
ไปดูก่อนดูก่อน มันน่าจะแค้นว่ะไอ้เหี้ยอย่างว่าแหละศัตรูเยอะ
บ้านไหนผมอยากรู้ชื่อ
เปิดจุดบ้านแบบนี้
จะได้เป็น story ไงนิว
แค่อยาก
ไม่
ตายเป็น
รู้
เอาไม่เอา
เอ่อ
ความแค้นที่สะสมมาพี่
ผมบอกเจตนาไปแล้วผมมาเล่นเซิร์ฟนี้เพราะ
เออ
อย่างว่าอยากพักว่ะ
ได้แล้วแต่ผมยังไงก็ได้อยู่แล้วแต่เห็นนิวว่าจะเล่นเป็น story
ไม่เป็นเอามันขนของไปไหม เออเอาดิ
มันยึดธงได้ยัง
กล่องกูไม่แตกกล่องกูอึดด้วยอะ
เออ
ว่าแต่ธงเลยตอนนี้คาร์บิดยังไม่เหลือเลยครับ
มันไปยึดธงพี่
<laughs> ไม่เหลือเลยเลยตอนเนี้ย
ระเบิด
ไม่มันไม่ยึดธงมันก็ต้องออกจากเขตบ้านเรานะ ถามแอดก่อนว่าเขายึดเปล่าใช่ถ้ายังไม่
ใช่เหรอ
แล้วเลยบอก
ยึดธง
มีแต่ผู้หญิง
อะไรวะมีเตอรี่ อ๋ออะไรนี่
มันไปแล้วว่ามันทิ้งคนไว้คนหนึ่งว่ะ
เอาทำไมไปแต่ตัวกล่องอยู่ที่อยู่เลย
เฮ้ยเรามาลุมต่อยนี่ได้ไหม
นี่อ่ะ เอามันว้าวกับว้าเหี้ย
<coughs> พอแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โหไอ้นี่มัน
ก็เด็ก
มันจะยิงให้มันจะยิงให้แตกจริงๆนะ
ระเบิด
เนี่ย
แขนอะไรขนาดนั้นวะ
เออเออเอาเอาเออเอาไม่เหลืออะไรเลยเอาเออเยี่ยมเยี่ยม เออเออเอา
เอาที่สบายใจเลย
เอาที่สบายใจจังหวะนี้
อ่ะแล้วกล่องไม่มาวะอ้าวเหี้ยลากผิดกล่อง
เอาเอาอะไรอีกเอาฟาวเดชั่นด้วยไหม เอ้ยมีอีกคนนึงอ๋อบนป้อมอีกคนนึงเอา เออเอา
อยากรู้ผมอยากรู้ว่าชื่อมันชื่ออะไรอ่ะ
น่าจะมีไม่กี่คนแล้วผมรู้หมดแหละ
สองแล้วมั้ง
เอง
มีมีเสือสองตัวอยู่ในเซิร์ฟเนี้ยทางซ้ายทางขวา
ลากไป
โซนศูนย์โซนสี่อะ เช็คหมดแล้ว
เฮ้ย
อืมเละจริงว่ะบอกแล้วบ้านวันวันเนี้ยเละเรานี่ไม่น่าออกบ้านจริงๆนะตอนเนี้ย
เดี๋ยว พี่พี่ พี่พกลากให้หน่อยเดี๋ยวผมวิ่งไป safe zone ไปเอารถ
โอเคได้
เฮ้ยมันเฮ้ยอ๋อมันมันเอาของไปทิ้งว่ะ
คืออะไร
อ๋อมันมันเอารถมาอีกอีกคันหนึ่งอีกคัน คนละคันคนละคัน ใช่ไหมเอ้ยแอดมินบินมาด้วย แอดมินบินมาว่ะ
บอกเขาอยากได้อะไรก็เอาไปเถอะครับเลยแค่นั้น
เออ เสร็จเลยครับ
อืม
เอาไปเถอะครับ
แอดมินเขาทำอะไรไม่รู้อยู่ เออเอาเว้ยเอาเว้ย เออเอาเข้ามาอีกเอา เข้ามาดูธงแน่เลย
น่า
เอาสรุปมัน take ธงยังวะ
เทคปะหรือไม่เทค
เด็กโดนแบนนะครับ
ฮะ
แต่มันไม่ได้มันไม่ได้
หึ มัน take ธงยังน่ะ
ห้องผมมันก็ไม่ได้เปิด
เอ้าแอดมินมาเช็คธงว่ะ
เด็กโดนแบนนะครับ
มัน take แล้วมั้งใช่ไหม
พี่รอดูดิมันเปิดประตูอะ
วิ่งไม่ได้มันสูงเกินตรงเนี้ย ไปไม่ได้เลยเนี่ย
เหี้ยเอ้ย
เอ้ามันขับรถกลับมาว่ะ
เสือดำเราเคมธงยังอ่ะเสือดำเออว่าขอไอ้นี่หน่อยขอดู
เอ้าเสือดำเสือดำเลย
เสือดำ
เอาเสือดำว่ะ
ตีดีสามแน่เลย
เสือดำบอกรอกินธงหรือยัง ที่เสือดำว่ะ
เจอเลยครับ
ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย
เคลมธงหรือยัง ส่งมาหน่อยส่งมาให้แอดดูหน่อย ไม่ไม่แอดเป็นโดรนเนี่ยแอดเป็นโดรนแอดมันมองไม่เห็นเลย ส่งภาพมาให้หน่อยส่งภาพว่าเราเคลมไอ้แอดหน่อยเออแอดเนี่ยแอดเอเปกที่อยู่ในดิสเนี่ยส่งมา
อะไรวะเนี่ย ใครมาคุยอยู่ข้างบนหัวเราเนี่ย ผมไปไม่ได้ เสือดำ
ชีวิต
ตีเสือดำ อืม บ้านเราไม่เหลืออะไรแล้วป่ะ <laughs>
ปล่อยให้หมอก
เหลือแต่กำแพง แล้วซีโฟเข้าอะ แต่ว่าเซิร์ฟนี้ต้องทำใจ เรื่อง Infinity Root อย่างนี้แหละ
หวานหมูเลยดิ มี
อืม
พอเขาปรับ
อยู่ที่ดวง
ไอ้นี่มาเนี่ย
ฝีมือไข่ไม่ต้อง
เขาปรับผีระเบิดมาลืมๆเลยพี่ตอนเนี้ย
อ๋อ ตอนเนี้ยนะ
ใช่ตอนนั้นนี้ผีระเบิดไม่ค่อยมีไง
อืม เหมือนจะไม่มีเลยแล้วมั้ง
ใช่
โอเค น่าจะโดดลงได้แล้วมั้ง ไม่รอดว่ะ โอ้โห น็อกเลย
ได้อยู่
เออ ไป กระดึบกระดึบ โอเคครับทุกคน ดูจากสภาพบ้านแล้วเนี่ย น่าจะไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ยังดีที่ของสำคัญผมเอาไปฝังแล้วเนาะ เช่น ซี โฟร์ คีย์การ์ด อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ